สวัสดีค่ะ มูเตทารอตมาแล้วนะคะ มูเตทารอตคลิปนี้หมวยจะอ่านให้กับคุณมิถุนนะคะ ความรักบทที่ห้าประจำเดือนกันยายนนี้ของคุณมิถุนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะอาคานัม เรามาดูกันเลยนะคะ ห้าใบแรกบ่งบอกถึงตัวตนของคุณนะคะ และห้าใบสุดท้ายก็จะบอกถึงเขาหรือเธอของคุณมิถุนนะคะ เริ่มเลยนะคะ หกไม้เท้า เจ็ดดาบ สี่ไม้เท้า สี่ถ้วย ควีนถือดาบค่ะ ตัวตนของคุณนะคะ ที่ผ่านมา เดี๋ยวก่อน หมวยจะบอกก่อนว่า คุณอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณแฟนนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมามีอุปสรรคมากมายนะคะ แล้วก็ มันมีไพ่ของ การเลี้ยงเฉลิมฉลอง บางคู่อาจจะเป็นความรักที่กำลังจะ วางแผนที่จะแต่งงานกันนะคะ แล้วก็ณตอนนี้คุณฝ่าฟันกับปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ เดี๋ยวเรามาสรุปให้นะคะ ค่อยๆเปิดไปทีละเรื่องราวนะคะ ว่าแต่ละเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเปิดต่อนะคะว่าอีกห้าใบเขาหรือเธอของคุณมิถุนน่ะจะเป็นอย่างไรบ้างนะ แปดเหรียญค่ะ อัศวินถือเหรียญค่ะ แปดดาบ อืม เราเข้าใจละ หนึ่งถ้วยค่ะ <coughs> สามไม้เท้า บางคู่นะคะ บางคู่ราศีมิถุนนะคะ อาจจะ ความลับจบไป บางคนก็อาจจะเหมือนแบบ ได้ใกล้วิวาห์แล้วอะ แต่วิวาห์ก็ต้องล่มอะ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น อาจจะมีมือที่สามเข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือไม่ก็เป็นความรักที่เหมือนแบบ ถูกหักหลังกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่เจตนาดีต่อกันที่ผ่านมา แล้วบางคนก็คือเหมือนแบบฝ่าฟันกันมาแล้วทั้งคู่อ่ะ รู้สึกอึดอัด แล้วก็เจ็บหนักกันมากพอสมควร และเขาหรือเธอของคุณมิถุนนะคะ เขาอ่ะไม่ได้ไปมีคนอื่นเลย เขาพยายามตั้งหน้าตั้งตาทำงาน หาเงินเก็บเงินนะคะ แล้วก็หาเงินให้มากที่สุด รอคอยจังหวะและโอกาสนะคะ ว่าว่าความรักนี้จะเป็นอย่างไรต่อเนาะ เดี๋ยวเรามาให้ Oracle นะคะ Romance Angel มาช่วยขยายนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ ไพ่ค่อนข้างกำกวมและหมวยจะไม่ขยายเพิ่มนะคะ เพราะว่ามันเป็น part ที่ผ่านมาแล้ว เป็น part ที่แบบเจ็บเจ็บหนัก แล้วก็รู้สึกอึดอัดกันทั้งคู่อะเนาะ <coughs> มีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ Playfulness อ๋อ มันมีไพ่สี่ถ้วยตัวตนตัวตนของคุณ แล้วก็ไพ่ Page of Cup หนึ่งถ้วยในตัวตนของเขาหรือเธอของคุณมิถุนนะคะ มันเป็นถ้วยที่เหมือนแบบว่ายังมีใจ มีความรัก มีความผูกพันต่อกันอยู่ณตอนนี้นะ Chemistry นะคะ แล้วก็นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรคุณเกี่ยวกับเรื่องความรักนะ ความรักครั้งนี้ อืม แล้วก็ Your deserve love นะคะ คุณได้มีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีสัญญาณเตือนขึ้นมาว่าบางคู่บางคนอาจจะได้มีการเหมือนแบบวนกลับมาอีกครั้ง ได้มีการมั่นหมาย ได้มีการแต่งงานอะไรประมาณนี้นะ มันอาจจะไม่ตรงสำหรับทุกคู่นะคะ เพราะว่าดูแบบโดยรวมทั่วไปเป็น general reading นะ มาดูคำตอบของนางฟ้านะคะ Oracle อีกสำรับหนึ่งนะคะว่าคำตอบของนางฟ้าเขาจะบอกอะไรอีกเกี่ยวกับ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่คำตอบของนางฟ้าจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ เริ่มเลยนะคะ Wait เดี๋ยวก่อน Listen into your attitude นะคะ Get for information get for information เขาบอกว่าให้คุณอ่ะอ่ะ เดี๋ยวหมวยเปิดเพิ่มให้หมดนะ A year from now แล้วก็ not the right time หมวยจะเปิดขยายเพิ่มให้นะคะ อีกสามใบ if you believe นะคะ Romance Perfect Timing โอเค หมวยรู้แล้วค่ะ ว่า น้องลอล่ากวนคุณแม่ เพราะว่าดึกมากแล้ว คุณแม่ยังไม่นอน น้องจะคอยมาป้วนเปี้ยนแล้วพยายามให้คุณแม่นอน นี่นี่นี่ แม่รู้แล้วลูก โอเค เขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะคะ มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะ บางคนอาจจะกลับมาแล้วก็เหมือนแบบต้องใช้เวลาพูดคุยติดต่อสื่อสารประกบรอยแผลนั้นให้สมานก่อนนะคะ และมันมีเรื่องราวอะไรอีกมากมายที่คุณน่ะจะต้องเหมือนแบบเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หาข้อผิดพลาดซึ่งกันและกัน แชร์ลิงกันอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ ไม่ ไม่นานหรอกค่ะ ภายในปีนี้ นี่ก็เดือนกันยาแล้วนะ เนาะ แล้วก็มันยังไม่ใช่เวลาณตอนนี้ที่คุณทั้งคู่จะต้องตัดสินใจอะไรให้มันเด็ดขาดเกี่ยวกับความรักครั้งนี้นะ เขาแนะนำว่า ให้คุณน่ะเชื่อในตัวเอง เอ่อ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วเวลาค่ะ มันจะมีเวลาคำตอบของมัน timing ของมัน เขาจะมีสัญญาณเตือน คุณทั้งคู่ก็จะรู้อะค่ะว่าจะมีสัญญาณอะไรที่เตือนมาว่า ให้คุณน่ะเชื่อมั่นในความรักของตัวเอง เชื่อใจตัวเอง แล้วก็เชื่อใจของ เอ่อ คนรักของคุณเองนะคะ ว่าเดี๋ยวมันจะ กลับมาเป็นความรักที่โรแมนติกอีกครั้งหนึ่งเนาะ เป็นความรักที่โรแมนติกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เวลานั้นแหละจะเป็นเวลาที่ perfect timing เป็นเวลาที่ใช่ละ ที่ใช่ละที่คุณน่ะจะต้องเหมือนแบบเดินคู่ไปด้วยกัน จับมือไปด้วยกัน บางคนอาจจะเหมือนแบบแลกของแทนใจกัน มีแหวนแลก อ่า แลก แลกแหวนกัน อาจจะได้แต่งงานกันสำหรับบางคู่ที่เหมือนแบบว่า anniversary จุดพลุแล้ว มันใช่แล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ก็ หมดแล้วเนาะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าชาวลัคนาอะไรราศีอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณมิถุนนะคะ Aries ค่ะ ราศีเมษ ราศีมีนนะคะ แล้วก็ลิบราค่ะ ราศีตุล ราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณมิถุนนะคะ ราศีเมษ ราศีมีน แล้วก็ราศีตุล ตรงหรือไม่ตรงอย่างไรมาคอมเมนต์หมวยกันนะคะ แล้วก็ หมวยดูแบบโดยรวมทั่วไปอาจจะไม่ตรงกับคุณมิถุนบางคน อาจจะตรงกับคุณมิถุนบางคน นะคะ ถ้าใครอยากดูเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้ค่ะ ฝากช่องมูเตทารอตนะคะ อย่าดูเพียงอย่างเดียว มาคอมเมนต์ มากด Subscribe มาไลค์ มาแชร์ มาคอมเมนต์หมวยกันเยอะๆนะคะ จะได้ ไม่พลาดการเป็นเพื่อนกันเนาะ แล้วก็ สุดท้ายแต่และท้ายสุดก็คือว่าความรักบทที่สี่ที่ผ่านมา หมวยได้ไปนำเงินค่าครูไปบริจาคที่วัดโชคชัยศรีนะคะ วัดนี้หมวยนำเงินไปให้ถวายให้กับวัดโดยการซื้อหลอดไฟนีออนนะคะ แล้วก็ให้อาหารบริจาคอาหารเจให้กับแม่ชีที่ดูแลวัดนะคะ เพราะว่าแม่ชีทานแต่อาหารเจนะคะ เราจะต้องบำรุงบูรณะ บุคลากรเนาะ ที่มีชีวิตอยู่นะคะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญ ถวายอาหารเจ แล้วก็หลอดไฟนีออนที่ใช้ทุกวันในวัดนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ไปซื้ออาหาร ซื้อขนม ซื้อยาให้น้องดอลล่าเรียบร้อยแล้วนะคะ และ next station นะคะ บทที่ห้า หมวยก็จะนำไปให้กับมูลนิธิเด็ก เพื่อช่วยเด็กน้อยที่ติดโควิดและอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะคะ ก็มาติดตามแล้วก็มาดูดวงเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะ โชคดีนะคะ